เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้องกลับมา Escape นะครับผม มาดูเหรียญอันนึงกันพอดีครับไปเจอมาโดยบังเอิญ คำว่าบังเอิญไม่มีจริง แต่ไปดูแล้ว เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ อันตรายมากๆลำดับเหรียญอยู่ที่ลำดับที่ เท่าไหร่ 2077 ในส่วนปริมาณการซื้อขายต่อ 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 21 ล้านเหรียญสหรัฐ และอุปทานของตลาดทั้งหมดมีทั้งหมด 13 ล้านเหรียญสหรัฐ ราคาตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 0.01572 ดอลลาร์ หรือก็คือมาหนึ่งนะฮะ ขอเคลียร์ครับ เมื่อเราคำนวณเป็นเงินบาทไทยแล้วตกอยู่ที่ 0.050 สตางค์ ประเด็นของตัวนี้คือพอกราฟพอมันขึ้นมาพอมันไอ้ launch pad มาปุ๊บเนี่ยราคาร่วงครับร่วงแล้วก็ร่วงยาวๆนะฮะ มาระยะหนึ่งแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะ พอไปดูใน Ethereum ดูใน Ether นะครับผม อุปทานมันอะ Max Supply มันเพิ่มขึ้น โดยที่คนที่เป็นเจ้าของเหรียญปั๊มเหรียญขึ้นมานะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยโอเคสำหรับ เหรียญนี้นะ ถ้าใครอยากจะไปตามเหรียญนี้ก็ไปตามดูนะครับผม แต่ถ้าใครซื้อเหรียญนี้ไว้ถ้าถอยได้ก็ถอยนะ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ย พอดูจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์แล้วเนี่ย อย่างแรกคือตัว liquid มีปัญหานะครับผม ตัว pool มีปัญหานะ ตัว Max Supply นะครับผม มีการยกย้ายกันนะครับผม พอสมควรนะ คือการเพิ่มขึ้นมันเหมือนกับ การปั๊มเหรียญนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะ Max Supply มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม อย่าง วัน 6 วันก่อนนะ 3 วันก่อนนะครับผม แล้วก็ เราจะเห็นได้ชัดนะว่าจาก 11 จาก 11,000 ล้านเหรียญนะครับผม เป็น 1333 เป็น 11,000 ล้าน 888 นะครับผม ทำให้เราเห็นว่ากระดานตัวนี้มีปัญหานะ ตัวเทรดตัวนี้ ไม่ใช่ตัวเทรดตัวเว็บตัวนี้ที่มันทำเนี่ยเขาทำต้องการที่ทำเป็นแบบจักรวาลขึ้นมานะครับของเขามี wallet มีกระเป๋านะ มี AA Market นะครับผม แล้วก็มี เป็นสังคมโซเชียลมีเดียนะ เขาบอกว่ามีสร้างเมืองด้วยนะครับผม แต่ เห็นแต่ลักษณะ ของ ไอ้นี่อย่างเดียวนะ คือ เขาพูดถึงรายละเอียดที่มันมีทั้งหมดนะครับผม แต่เขาไม่ได้พูดว่า มันทำอะไรได้บ้างนะ มันบางครั้งเนี่ย ใครก็พูดได้ ใครก็เขียนได้นะครับผม แต่ตัว Launch Project มามันไม่ออกมานะครับ โปรเจกต์นี้มันออกมา คนที่ใช้ Twitter คนนี้นะ อยู่ตั้งแต่ปี 2017 นะครับผม ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เก่านะ แต่ ลักษณะการทำของเขาไม่ค่อยโปร่งใสเท่าที่ควรนะครับผมถ้าใครมาดูเหรียญตัวนี้แล้วเกิดซื้อไว้ก็ระมัดระวังไว้บ้างนะครับแล้วก็มองดูนะถ้าตัวราคาของมันขึ้นนะครับ ถ้ากราฟของมันนะครับ พุ่งขึ้นนะ ในส่วนเวลานี้นะครับผมถ้าขึ้นถึงประมาณ 0.3 ผมมั่นใจว่าน่าจะถึง 0.4 นะ 0.004 เพราะมันพยายามดันข้อมูลของมันออกมาเยอะๆนะครับผม 0.04 แต่แน่นอนที่สุดว่า โปรเจกต์เมื่อโปรเจกต์ยังไม่ออกมาตอบไม่ได้ครับผมว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วพอดูตารางแล้วก็พอจะเข้าใจคาดคะเนได้นะครับว่าคนที่มีเหรียญก็พยายามเทออกนะครับผมคนที่ไอ้นี่ก็พยายามสลับเอาเงินเข้ามาในบัญชีของเขานะครับ ไม่ค่อยถูกใจสำหรับผมนะ สำหรับใครที่ถูกใจเหรียญนี้นะครับผมก็ศึกษาให้ดีนะครับผมเพราะว่าตัว Max Supply ตัวเนี้ย มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่เจ้าตัวของเหรียญเนี่ย ไม่ได้บอกชัดเจนว่าอุปทานสูงสุดของมันมีเท่าไหร่นะแต่ตอนเริ่มต้นเขาบอกว่ามีแค่ 8,000 ล้านนะครับผม จาก 8,000 ล้านนะเป็น 12,000 ล้านแล้วนะครับผมก็ลองคิดดูเอาเองนะครับผมว่า เหมาะสมสำหรับการลงทุนหรือเปล่านะครับผมกับเหรียญ Moon Rabbit AAA นะครับผมระมัดระวังให้ดีนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม พี่ๆน้องทุกคนที่ลงทุนก็ต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับผมอย่าพลาดเหมือนผมนะ เผาเดี๋ยวอันนี้แหละเผาเรื่องนี้ไปเรื่อยๆแหละเผาได้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนนะครับผมที่จะเข้าไปซื้อ NFT นะครับผมหรือซื้อคริปโตนะต้อง ไม่ประมาทนะขนาดผมย้ำเตือนหลายๆคลิปนะว่าอย่าประมาทนะผมยังประมาทเองเลยนะครับผม เอาจริงพลาดจริงๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมีคำถามอะไรใส่ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวมาตอบให้นะครับผม ทุกคำถามนะผมตอบให้หมดนะครับผมอาจจะตอบช้าตอบเร็วไปบ้างนะครับผมแต่ทุกคำถามจะตอบให้หมดและหาคำตอบมาให้นะครับ ถ้าไม่รู้ผมจะบอกว่าไม่รู้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ